สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ ผมกัปตัน achiravich สเปเชียลซึ่งวันนี้นะผมจะพาทุกคนไปท่าอากาศยานในเมืองหลวงเองนะครับ โอเค ก็ตามที่บอกเลยนะครับผมจะพาทุกคนไปท่าอากาศยานในเมืองหลวงนะครับ ซึ่งวันนี้จะเดินทางไปด้วยเครื่องบิน Boeing เจ็ดเจ็ดสองร้อย นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับอันนี้ผมเล่นเกมนะ ที่เสียงเกมก่อนเสียงดังมาก มาโอเคก็คือ ก็คือผม ผมเห็นว่าตอนนี้ผมอัดคลิปเล่นเครื่องบินนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปเกี่ยวกับเกมขับเครื่องบินรู้สึกว่าจะมีคนดูเยอะมากนะครับ ก็เลยมาอัดอีกนะครับ ก็คลิปที่ผมอัดเกี่ยวกับโทก้าคิทเช่นไปใช่ไหมโอเคคลิปนี้เราก็จะมาอัดเกมขับเครื่องบินบ้างครับเบกโอเค <laughs> ได้เงินด้วย คือเงินตอนนี้ผมไม่รู้จะว่าจะเอาไปทำอะไรแล้ว คือเงินมันเยอะมากเลยครับ คือเนี่ยอันนี้มันก็ปลดล็อก คือนี่ผมไม่อยากปลดล็อกนะ นี่ก็ไม่จำเป็น คือผมอยากเอาเครื่องบินใหญ่ คือเครื่องบินใหญ่ปลดล็อกไปหมดแล้วครับเนี่ย เอ สามแปดศูนย์ แต่ผมว่ามันใหญ่ไปนะ เอาวันนี้ดีกว่า นี่ Boeing เจ็ดเจ็ดทับขีดสองร้อย ไม่รู้ใช่เปล่านะ มันบอกแค่ Boeing เจ็ดเจ็ด ก็ อา Boeing เจ็ดเจ็ด ก็ Boeing เจ็ดเจ็ด นะครับ โอเค วันนี้กัปตันก็จะพาทุกคนไปสนามบินในเมืองหลวงเองนะครับ ก็คืออยู่ตรงนี้ หมายเลขเออสองกับสามนะครับ สิบหกไม่เกี่ยวนะ สองกับสามคือเราจะลงได้เลยเลขสองนะครับ เปิดไฟ เพราะเป็นน้ำเหมาะสำหรับเครื่องบินใหญ่นะครับ ถ้าเป็นรันเวย์ของหมายเลขเออหมายเลขสามเหมาะสำหรับเครื่องบินรบหรือเครื่องบินเล็กมากกว่านะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเร่งเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวต้องหลบต้องหลีกรถนะคะ โอเคครับพ้นแล้ว ค่อยๆเร่งครับสุดเลย นี่นี่คือ อุ้ยตกใจ นี่คือเร่งสุดแล้วนะผม อันนี้ผมปรับหูฟังให้มันชิดแนบหูไปเลยนะ มันก็จะได้แบบว่า มันก็จะได้เป็นได้ยินเสียงชัดๆนะครับ คือเปิดเสียงดังมากไม่ได้ด้วยเดี๋ยวแก้วหูแตกนะ ก็คือเกมก็คือมือถือผมมันมีการป้องกันอย่างดีนะ ไม่รู้ไปตั้งค่าว่าอะไรหรือมันตั้งค่าไม่ได้ นี่ก็ใช้ประมาณเออยี่สิบองศาหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับเชิดแบบว่าชันมากนะครับ ชันมากเลยจ้า โห ขึ้นบนฟ้าเลย พอพอแล้วพอแล้ว แต่บริษัทอ้วก โอเค ฮ่า นี่ก็ขึ้น โอ้ขึ้น ขึ้นไปขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห ขึ้น ขึ้นแบบว่าไวมากครับ ขึ้น ขึ้น ขึ้นเชิดแบบว่าชันมาก ตัวนี้ก็คือเริ่มสูงแล้ว นี่มันขึ้นได้เองนะ นี่ผม เมื่อกี้ที่มันเชิดขึ้นเชิดลงที่มันเชิดเองนะครับ โอเคครับ ตีโค้งนะครับ ตีโค้งเลี้ยวปึ๊บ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  นี่ โอเคปลด seat belt ได้ ก็คือผู้โดยสารสามารถลุกประสานงานและแจ้งนักขับสั้นๆนะครับ สั้นๆเลย คือเราบินแรงไง มันก็เลยแบบว่า แป๊บเดียวก็จะถึง ที่จริงอ่ะมันบินเร็วกว่านี้นะครับ ที่จริงอ่ะมันประมาณแปดร้อยเก้าร้อยนะครับ แต่คือเออ มันในเกมเนาะ มันก็บินแค่นี้แหละ มันจูนมาแค่นี้นะครับ เลี้ยวแคสซิสเบล นี่เป็นสนามบินเลยไม่รู้นะแต่ที่เป็นสนามบินท้องถิ่นแหละสนามบินของเออชาวบ้านนะครับ ตั้งอยู่บนเขาเด้อโอเคครับลด speed speed แล้วก็ลดความสูงนะครับ โอเค clear land หรือยัง อันนี้ก็ไม่มีผู้โดยสารไปครับก็อย่างนี้แหละ ฟรีขับฟรีเลย โอเคครับ clear to land runway gear down ลด speed โอเคครับลด speed แล้วเตรียมหูอื้อได้เลย เตรียมหูอื้อได้เลยครับโอเค คือเกมนี้มันไม่มี speed brake นะ ระดับลง ต้องระดับลงอย่างเร็วๆนะครับ ต้องระดับลงอย่างเร็วๆนะเพราะว่ามันตั้งอยู่ตรงเขานะเครื่องเวเครื่องบินใหญ่อะมันตั้งอยู่ตรงเขานะครับแล้วมันมีตึกเต็มเลยสนามบินก็กล้ามาตั้งตรงนี้ ผมไม่รู้ว่าในเกมมันลงทางไหนนะแต่คือผมอยาก คือผมว่าทางนั้นมันน่าจะลงไม่ได้เลยนะ เออมันต้องเลี้ยวลงเลยมันอันตรายมันทำไม่ได้นะครับ มันไม่ใช่เครื่องบินรบนะ เกต้องลงต่ำๆครับต่ำไปก็ไม่ดีนะมันจะชนเฮ้ยจะชนแล้ว โอ้ ลงได้ครับ reverse screen spoiler ยังดีนะที่มันลงได้เกือบแล้ว เกือบแล้วครับ เกือบแล้ว เกือบแบบว่า เกือบ เกือบเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกือบแบบว่าอืม เกือบจะเกือบจะระเบิดแล้วโอเค ว่าก็เป็นบทเรียนสำหรับเราแล้วกันนะ จะได้จะได้ไม่ขับเครื่องบินแข่งมาลงอีก มาต่อมาถ้าผมจะขับเครื่องบินรบไปนะ แล้วเครื่องบินรบอยู่ทางนี้ดิเอออยู่ทางนี้ครับ โอเค คือผมจะขับเครื่องบินไปอ้อมก่อนนะครับ แล้วมีรถไหมเนี่ยอ๋อมีอยู่มีอยู่คือผมจะคือผมจะขับเครื่องบินไปอ้อมก่อนครับ พอขับไปอ้อมพอขับเครื่องบินรบไปอ้อมแล้วผมก็จะขึ้นอีกรันเวย์หนึ่งนะเออมาสำหรับเครื่องบินเล็กดีไหนเครื่องบินรบอยู่ไหนนี่เครื่องบินรบอยู่หลังสุดเลย มาแล้ว ชืบชวบ โอเค start engine ปึ๊บ อย่าเพิ่งเร่งสุดนะเพราะว่าเครื่องบินมันแรงนะ เร่งนิดนึง เฮ้ยรถรถติดมากเลยอะ แล้วก่อนนะจ๊ะ จอดแล้วก่อนนะจ๊ะพวกรถทั้งหลายอ้าว เฮ้ยแล้วแล้วมันดันเครื่องบินรบได้เหรอ เฮ้ยบอก คืออย่าทำแบบนี้นะทุกคนอย่าทำกับชีวิตจริงนะมันไม่ดีเครื่องบินมันวิ่งบนนี้ไม่ได้นะโอ้โห เกือบ เกือบจะเกือบจะหงายหลังแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอเลี้ยวตรงนี้กันโอเคเร่งสุดเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมว่ามัน มันคือเฮ้ย เลี้ยวซี่โห คือผมว่ามันเครื่องบินรบมันแรงนะครับ นี่ขึ้นมาดีเมื่อกี้เห็นรถเลยนะเห็นแวบๆถ้าใครสายตาดีก็ได้เลยครับเห็นผมก็สายตาดีเหมือนกัน คือก็ที่จะสายตาดีได้อะคือผมสายตาดี การที่สายตาดีได้ต้องมีแว่นออฟตัสใช่ไหมคะซึ่งแว่นออฟตัสเนี่ย พอผมไม่ได้สปอนเซอร์เดี๋ยวเดี๋ยวออฟตัสว่าผมสปอนเซอร์ผมไม่ได้สปอนเซอร์นะเขาไม่ได้จ่ายนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ทิ้งลิงก์ไว้ให้ไม่ทิ้งโค้ดส่วนลดไม่ด้วยเขาไม่ได้จ่ายนะ บินไปแบบไม่มีจุดหมายเลยไปไหนดีจ้าตรงนี้ โอเคผมว่า ไป ไปลง วกกลับก่อน ผมจะผมจะมาลงตรงนี้ ลงที่ท่าเรือท่าเรือขนส่งสินค้า ท่าเรือขนส่งสินค้ามันจะมีสนามบินของ cargo อยู่นะครับ cargo ขนาดเล็กกัน โอเคกาล้อ ลดความเร็ว เครื่องบินเครื่องเครื่องบินมันแรงมากเลยครับผมต้อง ลดนะ เครื่องบินแรงมาก ลงแล้วจะลงแล้วจะเลี้ยวไหมเนี่ย โอ้ยไม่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  ครับ ลงแล้วเย้ วู้ วู้ เย้ลงได้แล้ว นี่เลี้ยวนะ จอด เย้ลงได้แล้ว คือมันคือมันเกือบจะเฟลหลายรอบแล้ว แต่บาสจะขับไปตรงนู้นคือเครื่องบินมันเอียงสุดๆไปเลย คือคือคือนี่ผมรู้สึกว่าต้องขับเครื่องบินเล็กไปนะเพราะเครื่องบินใหญ่มันออกไม่ได้ เอ๊ะอันนี้มัน unlock เมื่อไหร่เนี่ย เออมัน unlock เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือผมว่ามันน่าจะ unlock ไปเรื่อยๆแหละมั้ง โอเคน่าจะนะ คือผมว่าเขาคือผมว่าเกมคือผมว่าเกมมันน่าจะ unlock ไปเรื่อยๆแหละ มันน่าจะ unlock เองแหละโอเค ขับเครื่องบินไปเลยขับ เมื่อกี้จะพูดขับเครื่องยนต์ไม่ใช่นะเราจะขับเครื่องบินไม่ได้ขับเครื่องยนต์ เลี้ยวครับเลี้ยวเดี๋ยวเข้าสู่แท็กซี่เดี๋ยวไปอ้อมตรงนั้นอีกครับเราไปอ้อมเครื่องบินตรงนั้นอีกแล้วก็ take off ไปนะครับ take off แล้วก็ตีวงกลับมานะครับก็คือเลี้ยวกลับมาเสร็จแล้วก็เราจะไปลงที่สนามบินตรงนี้นี่ตรงหมายเลขสิบนะครับ อาจจะต้องเสียงเล็กหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วย นี่คือขยะสุดแล้วนะมันสุดแค่นี้แหละ แค่เลี้ยวแท็กซี่ประมาณเจ็ดแท็กซี่ประมาณเจ็ดสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค โอ้ย โห คือที่กลับเครื่องบินยังไม่มีเลย รันเวย์คือบอสสั้นมากที่กลับเครื่องบินยังไม่มีเลยครับ โอ้โหสนามบินดีมัน คือมันในเกมของในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคครับเลือกสุดแล้วกันนะเพราะรันเวย์มันไม่ค่อยสั้นรันเวย์มันยาว สามร้อยแล้วโอเคครับ rotate ได้ เก็บล้อแล้วก็ต้องเลี้ยวนะครับ โอเคครับ เลี้ยว เลี้ยวแล้วนี่เอ้ยเปิดไฟด้วยอ่ะ คือว่าบินต่ำมากเลยครับโอเคตรงนี้ก็ต้องเลี้ยว เดี๋ยวพูดพูดยังพูดพูดยังเด็กน้อยโอเคนี่ต้องเลี้ยวนะครับตัวนี้ก็เลี้ยวเหมือนกันเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว คือผมว่าคือผมจะแกล้งเครื่องสายตอนลงดูดูซิว่ามันจะไหวไหมดูแมปกันครับ คือมันมักจุดไม่ได้นะ นี่ผมจะแกล้งแกล้งเครื่องสายตอนลงที่มันจะเป็นไงคนดูจะเสียวนิดนึงครับก็ต้องขออภัยด้วย ผมว่าคนดูจะไม่เสียวแท้คนโดยสารนั้นจะเสียว คือถ้าใครมองผ่านไปอะเพราะในสันไม่มีอะไรเลยเออเปิดโลกมากเนี่ยบินเข้าเมฆครับ แล้วก็ลอดกลับมาอย่างสวยงามนี่ เอามันไปคือคือมันบังคับไปเองเลย โอเคครับจะลงแล้วอุ้ยปิดปิดประตูทำไม เปิดประตูทำไมโอเคครับจะลงแล้วอย่าลืมเปิด seat belt ด้วยนะ เราไม่ได้ลงตรงนี้นะจะไปลงข้างหน้า โอเคครับเราจะไปลงตรงข้างหน้านะ โอเคครับเกียร์ down กลางล้อได้ครับ ขึ้นก่อนขึ้นก่อนต่ำมาก สามารถจะจะลอดสะพานแล้วเนี่ย โอเคปึ๊บนี่สวยมาก เอาละครับเอาละครับตอนนี้เกิดอาการแปรปรวนแล้วเครื่องสายครับอุ้ยเก็บล้อทำไมกลางล้อสิ โห ครับตอนนี้เครื่องสายครับเฮ้ยจะได้ไหมเนี่ยจะได้ไหมเนี่ยลดความเร็วก่อน เครื่องสายแล้วเครื่องสายแล้วอันนี้เหมือนบินเข้าพายุไงเออมันเหมือนบินเข้าพายุแต่คือที่จริงไม่ได้บินเข้าพายุนะโอเคครับเครื่องสายแล้ว เครื่องสายแล้วโอ้ เราอยู่สูงกันไปเดี๋ยวลดกันโอ้ เอ้ย นี่ผมแกล้งเองนะไม่ไม่ใช่ชีวิตจริงครับดับเครื่องยนต์แล้วเครื่องยนต์ดับแล้ว เครื่องยนต์ดับครับทุกคนเย่ลงได้ ตอนที่อีลงเครื่องยนต์ดับก็มาสตาร์ทติดไอ้ผมผมทำอย่างนี้เอง เออก็ลงได้อย่างสวัสดิภาพแต่เครื่องยนต์ดับผู้โดยสารทำไมว่าโอ๊ยได้นี่ทำให้เครื่องยนต์มาดับตอนนี้ก็เราแกล้งปิดเองแหละเออ นี่ คือผมเรา take off fail ดูไหมเอออย่าอย่าเลยอย่าอย่า fail เลยอย่า fail เลย รถเอ้ยรถรถตอนนี้ยังจอดอยู่เลย โอเคครับดับเครื่องยนต์เบรก เอาเครื่อง ผมเอารถไปจอดตรงนู้นก่อน ผมเอารถไปจอดดีๆก่อนเดี๋ยวเครื่องบินเดี๋ยวเครื่องบินมันมาเหยียบ โอเคครับสกาย รถชื่อว่าสกายโอเคสตาร์ทรถเองเลย ผมรถไปจอดดีๆก่อน จอดตรงนี้กว่าข้างรถรถข้างรถพยาบาล จอดเบรกถอย การจอดรถนี่ก็นี่มันก็ยากเหมือนกันนะ โอ้แหลก โอเค เคสจะได้ นี่จอยังสวยงาม โอเค เดี๋ยวผมไปตรงนู้นกัน คือผมจะแบบว่าขับ ขับอ้อมกลับมาลงจอดดูซิว่าจะไหวไหม ขับอ้อมกลับมาลงจอดแล้วก็เออจบคลิปครับ โอเคปึ๊บ Start engine คือผมต้องเช็คด้วยนะ โอเคครับถ้าอยู่ยังไม่ได้เช็คเลย ค่อยๆเร่งความเร็วนะครับ ค่อยๆ โอเค ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเร่งไปเลยนะครับ โอเคครับ โทก้า แคปสี่ร้อย วี วัน rotate on body โอเคครับ ขึ้น ปึ๊บ เก็บล้อ gear up นี่คือมันเชิดชันมากเลย คือผมจะไปอ้อมไกลๆแล้วกันนะ ก็คือผมจะไปอ้อมไกลๆเลย นี่ โอ้ยยังชันดูดิ นี่คือขึ้นมาจากสนามบินเลยนะ บอกเลยว่าชันมาก ถ้าผมจะไปอ้อมไกลๆแล้วกันนะ แล้วค่อยวกกลับมา เขา altitude ห้าร้อยแล้วเอ้ย altitude สิไม่ใช่ altitude โอเค ปึ๊บ นี่ ผมจะค่อยๆ ผมจะวกกลับมาอย่างนี้แหละ ไปอ้อมไกลๆครับ คือคลิปปกติผมไปอ้อมใกล้ๆใช่ไหมนี่อ้อมไกลๆ โอเคครับต้องลด speed ด้วย ตอนนี้เรากลางกลางล้อเลย โอเคครับ เราจะลงตรงนู้น ที่ผมลงแค่รันเวย์นี้ ผมไม่รู้ว่าอีกรันเวย์หนึ่งในเกมมันใช้ทำอะไรนะ ผมขอลงรันเวย์นี้กันง่ายดี จะได้ไม่ต้องอ้อมไกล นี่ยิงกันไปเลยจ้าปึ๊บ เตรียมเร่งความเร็วนะครับ ตอนลงตอนลงก็ต้องเร่งความเร็วนะครับ เดี๋ยวมันจะเสียการควบคุมนั่นเองครับ แก๊ปเชิดหน้าปึ๊บ ไม่มีรถเลย รถน้อยมากแสดงว่าเขาไม่มาแถวนี้แน่เลย คือในเกมก็ เอ ไอ ในเกมก็จะเป็นอย่างนั้นประมาณนี้นะครับ spawn น้อย spawn เยอะ มันปรับให้มัน spawn น้อย spawn เยอะไม่ได้ไม่ใช่ จี ที เอ โอเคปึ๊บลดความเร็ว ลงช้ามาก น่าก็จะลงเลย โอเคลงแล้ว โอเค idle reverse normal spoiler เลี้ยวปึ๊บเอาจอดแล้ว <sighs> ก็ ในเกมนี้ก็สนุกเหมือนกัน มีประโยชน์ได้คนดูเยอะ โอเคปึ๊บ โอเคเดี๋ยวผมไปจบคลิปคู่กับรถดีกว่า <sighs> ก็ดีเหมือนกัน โอเคอย่าเพิ่งขึ้นรถนะ อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ หันมาหันมาก่อน โอเค คือในเกมมันจะหันได้เองตลอดเลยนะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ